หมุนเลย
อืมไอ้สองใจเย็น
พี่จะช่วยน้องดู
เฮ้ยทำไมมึงโหดอย่างนี้
เอาแล้วนะ
เฮ้ยอย่า
อืมจะกินได้ยังเนี่ย
เฮ้ย กินได้ดิโอ้โหเห็นปากแล้วไม่กล้ากินต่อ
อืม <laughs>
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
บ
Mitchai Family นะครับผมมิตรนะครับ
แฟมิลี่ ผมตีครับผม
วันนี้นะครับเฮ้ยเปิดช่องแบบ Mitchai Family คนจะลืมนะว่าตีเป็นลิเกไหนรู้จักน้องอิงฟ้าใช่ปะ
รู้จักครับ
ไหนลองร้อง Mitchai Family นี่ ไหนไหนไหน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mitchai Family นะนะนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตีตีตีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำไมมันเหมือนร้องมึงเล่นงิ้วปะเนี่ย
เฮ้ย หน้าตาอย่างนี้เหรอจะเล่นงิ้ว
อ๋อเหรอก็อ๋อไม่ใช่นี่ไม่ใช่คนจีนเหรอไม่ใช่สายเลือดจีนเหรอ
หน้าตาอย่างนี้เล่นโปงลางครับผม
อ่ะช่วยกันหาหน่อยแล้ว
<laughs>
ที่บ้านช่องเราเนี่ยไม่มีของกินเราก็มางัดบ้านพี่เอไชยาอีกแล้วเพื่อมากิน
อย่าพูดดัง เดี๋ยวเขาได้ยิน
ทำไม เฮ้ยไม่อยู่วันนี้
วันนี้วันนี้ไม่อยู่
วันนี้ไม่อยู่แมวไม่อยู่หนูล่าเริง
โอ้ <laughs>
<laughs> น่ากินมากเลยอ่ะวันนี้เราคุ้มค่ากับการงัดบ้านเขามากเพราะสิ่งที่เราได้เห็นไหมเต็มโต๊ะเลย
ใช่
มีทั้งไก่ทอดมีทั้งเบอร์เกอร์แล้วนี่เรามีซอสอะไรบ้างวันนี้
วันนี้เรามีอ่าอันนี้เป็นซอสเชดดาร์ชีสนะครับผม
คืออะไรอ่ะ
ชีสไง
อ่ะเจ้าชัวชัวฉงชัว
ชีสไงชีสอ่ะ
ก็หยชัวชัว
แล้วก็อันนี้อันนี้เป็นซอสอะไรนะ
เดี๋ยวก่อนเชดดาร์ชีสคือยังไง
อันนี้มันเป็นชีสนะครับมันเป็น
เออ
dip ชีส มันคืออะไรก็ไม่รู้อะทีมงานก็บอกมา
เออ
แล้วก็แล้วอันนี้อันนี้เป็นอ่าอะไรนะ
<laughs>
อันนี้เป็นซอสเผ็ดเกาหลี
ซอสเผ็ดเกาหลีไหนพูดเป็นภาษาเกาหลีดิ
ใช่ ซอสเผ็ดเกาหลี
ทำไมเหมือนจีนเลย และเนี่ยอย่างที่สาม
อันนี้เป็น ซอสอ่าอะไรนะ
อ้าวมึงทำมึงทำเอง
หัวหอม ซอสหัวหอม อันนี้ผมทำซอสหัวหอม อันนี้ดูดูเข้ามาอีกทีดูสูตรสูตรเป็นสูตรเป็นสูตรเด็ดของบ้านเรา
เออเออเออซอสหัวหอม
ใช่
เฮ้ยน่ากินว่ะหิวมากแล้วไม่ไหวแล้วแล้วก่อนที่เจ้าบ้านเขาจะกลับมาเรารีบกินกันดีกว่า
ใช่เราต้อง
เดี๋ยวก่อนเปิดน้ำก่อน
ทำเราต้องทำลายหลักฐานให้ไวที่สุด
เปิดน้ำก่อนเปิดน้ำก่อน
อืม
ตีตีเขาบอกว่าเทคนิคการกินไก่ทอดให้อร่อยมีอยู่สองอย่างอย่างที่หนึ่ง
อะไร
มึงต้องกินไก่ที่ร้อนควันโกโก้เนี่ยอร่อยและอย่างที่สองมึงต้องลากลงไปกินในน้
ไม่ใช่ตุ๊ย
ำมาเชียร์ส
อะไรของมัน
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อืมชื่นใจจริง
โอ้โห
อ่ะมา
กูบอกให้อาบน้ำมาก่อนกินข้าวมาขอแล้วนะเราจะลองกินแบบนี่ผมอยากเรียงไปเลยแล้วกันลองงี้ก่อนเลย
ไม่ไหวแล้ว โอ้โห เป็นไงฮะเป็นไงฮะผมลอง ลองซอสครีม
อือ
อืม
เอานี่มันดีกว่า
อืม
ฉีก
อร่อยมาก
อือหือซอสพริกเกาหลีนะครับ
นี่ซอสหัวหอมนะครับ
อืมชอบอันนี้ว่ะ
ดีไหม
อืมดีจริง
นี่ถ้าเจ้าบ้านกลับมานี่ไก่เขาหายไปไหนเขาจะเปิดกล้องวงจรดูไหมเนี่ย
ควงเขาเปิด เฮ้ยว่าไม่เปิดเพราะอะไรเพราะเขาต้องรู้แน่ว่าเป็นพวกเรา เปิดไปก็ช้ำใจเปล่าๆไม่เปิดหรอกเชื่อดิ เป็นชอบซอสไหน
เพิ่งไงเพิ่งเพิ่งจิ้มไปซอสเดียวเดี๋ยวลอง
ข้าวไวมากเลยถ้าสามซอสแล้ว
ซอสเผ็ดก่อน
ซอสเผ็ดเนี่ย
เผ็ดไหม
เผ็ดนะแต่อย่าจิ้มเยอะ เพราะมันจะมีความเค็ม
อืม
สังเกตป่ะ
อืม
อืม
อร่อยจริง มันจะเผ็ดนะเผ็ดอยู่นะ
มันจะมีความเค็ม เผ็ดเผ็ดเลยอ่ะตี จะว่าไป ซอสที่เองทำอร่อยว่ะเนี่ยอร่อย
หรอ เดี๋ยวหลังจะมาสอนการทำซอสนี้นะครับ
อื ม อือหือ แล้วเข้าจริงๆนะ คือไก่ทอดกับน้ำอัดลม
ชีสก็อร่อย ชีสก็อร่อย จุ่มนี้จริงๆมันจะอร่อย
อืม อือหือ
อืม อืม
เขาบอกว่ามันมีแคลเซียมเยอะมาก
กินเองสิ
<laughs> อาหารเพิ่มน้ำหนัก นี่ครับอาหารเพิ่มน้ำหนัก อือหือดูดูนี่นี่นี่ซอสเยิ้มๆเผ็ดเผ็ด ซอสเยิ้มๆ อื้อหือ
Very good.
อร่อยมาก
เองชอบซอสไหนมากที่สุด
เอาจริงป่ะ ไก่เผ็ด
ไก่เผ็ดใช่ไหม
เขาเป็นคนกินเผ็ด เป็นคนชอบกินอะไรรสเผ็ด ได้ เดี๋ยวนะ
นี่นะครับ
อืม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  อืม
อืม
เป็นไง
อร่อยมาก
อร่อยจริง
ว่าไปแล้วในฝีมือคนทำเนี่ยสุดยอด
มึงน่าไปเป็นเชฟนะจริงๆน่าไปเป็นเชฟ
เชฟเชฟอาหารเหรอ
ฮะ
เชฟทำอาหารเหรอ
ทำอาหารให้หมากิน <laughs> กูล้อเล่น
สับศอกแม่งอะ
อร่อยว่ะ อื้อหือดี
เผ็ดนะอยู่นะ
เผ็ดแล้วว่ะ เราดับเผ็ดนิดนึง โทษทีโทษที ขออย่างนี้ขออย่างนี้ ว่า นี่ มันต้องเยิ้มๆอย่างนี้ นี่ครับแก้เผ็ดกันหน่อย เฮ้ยตีช่วยได้ป่ะ ช่วยได้
เยิ้มๆอย่างนี้นี่
มึงรู้เปล่าคนไทยเราอะจะถือเรื่องการเคี้ยวเสียงดังใช่ป่ะ
อือหือ
แต่ถ้าคนจีนทำไมนะต้องเคี้ยวให้ดัง
ใช่ มันถึงจะอร่อย
งั้นเดี๋ยวกูคนไทยไงก็จะเคี้ยวเบาๆคนจีนมันก็เคี้ยวดังๆ
ก็ได้แล้วแต่ ตากล้องน้ำลายไหลครับ
สงสารตากล้องมากเฮ้ยตีเรามาเบรกอารมณ์ด้วยเบอร์เกอร์กันบ้าง
อืม
นี่ที่บ้านหลังนี้เขาดีจริงๆเขามีของทุกอย่าง
ซอสพริกซอสพริก
ที่เราอยากได้ ไม่ใส่ขี้เกียจ
ขอช้อนหน่อย
โอ้ย
มีใส่ชีสด้วยนะครับ
ตี ตี อร่อยได้
แกะไม่ออก เอานี่นะ
เฮ้ยเฮ้ยมันเยิ้มแล้วเร็วๆมันเยิ้มแล้วเร็วๆตีเยิ้มแล้ว
สูตรใหม่นะครับสูตรใหม่
ลองสิเยิ้มแล้วเยิ้มแล้วอ่ะมา
นี่
อืม
อร่อยนะ อร่อยเลย นี่เดี๋ยวคุณผู้ชม
ขอเติมซอสหน่อยนะครับ
อืม
นี่แล้วก็ขออันนี้ด้วยจ้ะ
ไป
แล้วก็ไหนลองเป็นซอสสามกษัตริย์ไปเลยนี่จ้า
โอ้
ลองสิมันจะเป็นยังไงระนาดรัว
อืม อร่อยอ่ะอันนี้อร่อยมาก
อร่อยจริง
จะจาม
อย่านะ อย่านะ จามกูยันเลยนะ
เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ยไอ้ซอสเนี้ย
เผ็ดนะฮะ
เผ็ดมาก
เอ็งเรียนภาพยนตร์ใช่ป่ะ
ใช่
มหาลัยอ่ะ
ใช่ครับผม
เอ็งเป็นเด็กสู้ชีวิตมาก
สู้ยังไงครับ
หืม
อธิบายให้คนเขาเข้าใจ
ไม่ใช่เด็กมึงสู้ชีวิตมากหลายๆสิ่งหลายๆอย่างว่ะมาถึงวันนี้ภูมิใจแทนเอง
ซึ้งทำไม ซึ้งทำไมเนี่ยมันกินได้ที่เลย
เริ่มจากไปขายไก่ทอดหน้ามอน้องตี
ใช่
ขายไปไม่มีคนกินแม่งกินไก่ทอดตัวเองแม่งหมดร้านเลยไอ้กู
อืม
โอ้โหดูนี่ดูดูดูความ
ขาชีสมาก
เหมือนโลกทั้งใบมันหยุด
นี่ก็อร่อย อืม
สงสารตากล้องมากเลยบอกให้ว่าตากล้องอยากกินสุดๆ
กินหมดเนาะ
เก็บมาให้ตากล้องสองชิ้น
สงสารตากล้อง <coughs> เอาจริงๆแล้วซอสเผ็ดนี่อร่อย
มันกำลังดีทุกอย่างแต่ถ้าให้เลือกว่าต้องกินอย่างเดียวได้ก็เลือกซอสเผ็ดแต่อันนี้ก็อร่อยมันตัดเลี่ยนมากเลย
<coughs> อันนี้ก็จะมีความแบบหวานเข้ามา
อืม
อันนี้จะเผ็ด อันนี้ก็จะนุ่ม
คือต้องเข้าใจว่ามันไม่ได้เผ็ดโดดอย่างนั้นใช่ป่ะมันเผ็ดอร่อยว่ะ
ๆอ่ะ
เผ็ดไม่เท่าต้องตำร้อยเม็ดหรอกไม่ต้องแปลกใจนะที่ไม่ค่อยเห็นใส่ชุดลิเก
ทำไมครับ
ใส่ไม่ได้แล้วตอนนี้
<laughs> ได้ข่าวว่างานล่าสุดนี่ใส่ไปเล่นหน้าเวทีแล้วแบบซิปแตก
โคตรทรมานเลยอะโคตรทรมานเลยไม่ใช่ป่ะเพราะว่าอะไรเวลาเราตัดชุดอะเราจะบังคับตัวเองคือเราจะไม่ขยายชุดด้วยเข้าใจป่ะ
อืม
เราจะฝืนใส่เพื่อให้รู้ว่าเราอ้วนแล้วนะนะถ้าเราใส่แล้วเราเป็นไงแทบเป็นลมอะบอกให้
หายใจไม่ออกใช่ไหม
แทบเป็นลมอะมันเข้ามาในห้องแล้วแบบ สูดหายใจหนักๆอะมึงเข้าใจป่ะ อร่อยจริงชอบมาก
ใช่
นานๆทีได้กินไก่ทอดนะไม่ค่อยได้กินว่ะ
เนี่ยอย่างเนี้ยเขาเรียกกินไก่ไม่เป็นนะครับผม
ไม่เป็นไร
กินไก่เป็นอย่างนี้เขาต้องกินให้หมดอย่างนี้นะครับดูนะครับสาธิตให้ดูนะครับ อืม
ไม่เป็นไรตีเขาจะได้รู้ไงว่ามึงรักพี่มากแค่ไหน
อืมพอเหอะพอเหอะ
ฮะเขาได้รู้ว่ามึงรักกูมากแค่ไหนไงพี่น้องกันแหมอ่ะกูเหลือไว้ให้มึงอะ
พอเหอะ
ขออีกสักอันนะอืม เชื่อไหม มันหวานมันหวานแบบหวานอร่อยอ่ะมันมีกลิ่นเลมอน
ใช่
มันมีน้ำผึ้งแล้วมันก็นัวแบบโยเกิร์ต
มายองเนสด้วย
ใช่ป่ะ
ใช่
คือเข้ามาก เข้ามากครับบอกเลยสุดยอด เบลล่ะเห็นเบลล่ะ สะใจคนที่ไม่ได้กิน สะใจมากๆครับจะกินไหม
กินไหมตากล้อง <laughs>
คลิปหน้าใครอยากให้พวกเรากินอะไรอยากเห็นเรากินอะไร
ผมไม่มาครับผม
บอกมาเลยอย่าพิสดารมากนะบอก
ซอยจุไหมสักคลิปนึง
กูถ่ายให้
<laughs>
ถ่ายให้มึงกินเลย
ซอยจุเดี๋ยวเอาตากล้องมากินด้วย
เออ
กินไหมตากล้อง
อืม อันนี้อะไรนะมายองเนสอ่ะชีสเดี๋ยวชีสจะน้อยใจ
ชีส
ไม่เท่าไหร่ว่ะชีสอ่ะมันต้องกินผสม
ยังไงครับอ่ะสาธิต
อืมอย่างนี้ชีสนะ พริก
อืมสามกษัตริย์
ไม่ไหวแล้วล่ะ
ขอมั่งทั้งดุนเลย หมุนเลย
อืมไอ้สองใจเย็น
แหม
เฮ้ยไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะเอาแล้วอื
ทำก่อน อื ม
ไอ้สอง
อื ม
ทำไมมึงโหดจังวะ
ให้พี่เดินสะดวกใช่ไหม
อื
อืม
มไอ้สอง
โอ้โห
แม่เจ้า
ดูนะฮะน้อง
มึงเล่นอะไรเนี่ย
พี่จะช่วยน้องดู
เฮ้ยทำไมมึงโหดอย่างนี้
เอาแล้วนะ
เฮ้ยอย่า
อืมจะกินได้ยังเนี่ย
เฮ้ย กินได้ดิโอ้โหเห็นปากแล้วไม่กล้ากินต่อ
อืม อืม
อือหือ
อร่อย อืมอร่อย
สามกษัตริย์เนี่ยอร่อยจริง เมื่อไหร่ เมื่อไหร่
อะไรอะเมื่อไหร่
เมื่อไหร่มึงจะอิ่มเนี่ย ฮะ
จะหมดแล้วเนี่ย
พอแล้วมั้ง ตากล้องสงสารตากล้องเอาให้ตากล้องหน่อย
อืม
เรารีบเคลียร์และทำลายหลักฐานก่อนนะครับที่สำคัญคือสองชิ้นนี้จะเหลือไว้ให้ตากล้อง <laughs> ใครอย่าลืมนะครับใครอยากให้เรากินอะไรเม้นต์มาได้เลยวงเล็บว่าอย่าพิสดารมากนะครับ
พูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวพิสดารแน่นอน
เอองั้นเดี๋ยวกูถ่ายให้แล้วมึงกิน
เฮ้ยไม่ได้
เออ
เราต้องกินด้วยกัน
เออ งั้นวันนี้นะครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวกันจะรีบเคลียร์หลักฐานทั้งหมดนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe เยอะๆนะครับเราจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปดีๆนะครับ
เออเคลียร์ให้หมดก่อน นะครับฝากช่อง Mitchai Family ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ Mitchai Family เย
Family โอ้ยพูดเหมือนลิเกเลยอ่ะเป็นลิเกปะเนี่ย
้ นี่ไง